ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้วเช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบค่ำวันนี้นี่กดเข้ามาอีกแล้วพี่บังเป็นครับนะรอบล่าสุดที่มาได้ตังค์ก็เลยกดเข้ามาลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะอ่ะวันนี้ฝากความหวังไว้กับพี่บังอีกแล้วนะรอบที่แล้วพี่บังปลานีมารอบที่แล้วโหดมากพี่บังจัดมาเต็มแหนบนะถ้าจำไม่ผิดได้ไหมเหรอวะ3,000 กว่าๆถ้าจำไม่ผิดนะได้ประมาณ 3,000 ถือว่าในรอบเดือนกว่าๆที่ได้ตังจากพี่บังแต่รอบที่แล้วจ่ายมาโหดมากแล้วก็มีฟรี spin ด้านในมาครบเลยนะวันนี้รอบค่ำไม่ได้อยู่ในโกไทม์อย่างใดแต่อยากเล่นนะวันนี้ก็เลยใส่มานี่ดูก่อน นี่700 บาทขัดตัวนะมีอยู่แค่นี้แหละยังที่จะเติมเพิ่มแล้วจริงๆมันเป็นเศษในปกติเราไม่ค่อยได้เล่นเป็นเศษนี่ใส่มาส่วนมากจะใส่มากลมๆ500 1,000เนี่ยนะ วันนี้ก็กลางๆรอบล่าสุดที่มานี่ก็พี่บัง ไม่ได้จ่ายว้าวขนาดนั้นแต่ก็นะไอ้ไม้ที่มันจ่ายแม่งก็โหดสัตว์ มาดูกันมาดูกัน ของดีไม่ต้องพูดเยอะถ้าพี่บังก็จัดให้มันก็จะแจ่มนะแต่ถ้าพี่บังไม่จัดทุกทีก็หน้าแหกทุกทีเหมือนกันพี่บังนี่ก็เป็นเกมกวนตีนหนึ่งเหมือนกันแหละ แต่วันนี้คำนวณได้อยู่ โอเค bet 3พอ ไม่ต้อง test เยอะ เดี๋ยว test เยอะหน้าไหม้อีก เอาตอนนี้แหละ จึ๊บไม่นะ เฮ้ย ทำไมวันนี้ไม่เหมือนวันนั้น เฮ้ยไม่มีวายเลยเหรอ สักหน่อยสักนิดสักหน่อย นี่ดีนะกูไม่ใส่ bet 5เมื่อกี้ ไปหาหมดตรงนี้เรียบร้อย20 บาทโอ้โหยัดครบ เนี่ย กูถึงไม่ค่อยชอบพี่บังเท่าไหร่เนี่ย ประจำ พอแบบ คิดว่าจะดีจะดีนี่ออกผีทุกทีเลย แต่รอบที่แล้วถ้าจำไม่ผิด กูเข้าฟรีเดี๋ยวกูซื้อเองวันนั้น นึกไม่ออก มาเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองปั่นๆบ้างแล้วกันเพื่อจังหวะมาดีๆอาจจะไม่ต้องเสียกระตังซื้อแต่คำนวณด้านนอกได้อยู่นะเนี่ย ถึงจะไม่ได้ว้าวมากแต่ก็ลูกไหลๆก็พอมีนะนี่ น้องหญิงบับ น้องหญิงบับอุ้ยแม่11 บาท อะโดย scatter ไปไหนหมดเมื่อกี้ตอนเปิดมาก็เห็นลงรัวๆนี่มาแล้ว อือหืออือหืออือหือ เริ่มตึง เริ่มตึง อ่ะ ซื้อเลยแล้วกันกูดูทรงแล้ววันนี้พี่บังจะไม่ค่อยแจ่มเหมือนรอบที่แล้วนั่นไงโอ้โห3ตัว ปึ๊บ สไลด์มาลูกพ่อสไลด์มาลูกพ่อสไลด์มาเร็วไอ้เหี้ย ไอ้ยาพี่บังมาขวางไอ้เปรตโอ้ เปรตจริง โอ้โห โอ้นี่กูไม่ได้กรอบเลยนะนี่ พันพืชแล้วอ่ะนี่ ดูไอ้ยังไม่ได้กรอบเลย เป็นหาอะไรนี่เอ้า โอ้ไม่มีกรอบเลยไม่ขึ้นไว้ให้กูเลยวันเนี้ย บ้าแล้ว พี่บังเล่นกูแล้วตรงนี้พี่บัง โอ้นี่ไม่ได้กรอบสักอันเลยนะด้านในนะ ผีมากมึงดู ลงมาลงมาอย่ากวนตีนหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้ว เอาน้องหญิงสวยอยู่ตรงนี้ขออะโดยไม่ถึงแถวหลัง อะโดยอุตส่าห์บังรออยู่2ตัวกับทอง สุดยอดเลยวันนี้กูไม่ได้กรอบ อะไรวะเหี้ยวันนี้ มึงดูดิกูไม่ได้กรอบเลยเนี่ย บ้าแล้ว10บับเข้าเอา คิวไป โอเคได้คิวดอกหนึ่ง เอา20 30ได้หมดอะดูขาดช่องหนึ่ง ที่จริงได้สัก100เนี่ย ก็หลายตัวอยู่ เอาโอ้นอกดูดีไว้ ถ้าด้านในคำนวณแบบนี้จะเป็นอีกเรื่องเลย แม่งด้านในเงียบเลยอ่ะ ไม้หนึ่งแม่งจ่ายไม้หนึ่ง20 บาทอ่ะสุดยอดวันนี้โคตรเหี้ย ปึ๊บเอา โอ้เสียดายแถวหลังไม่ถึงเลย บับเข้าเอาเจ2ไม่ได้ แต่ก็ถือว่าพอได้คำนวณอยู่ คิวไปไม่ได้ ปีกทีมา อุ้ย100อยู่ อะโดยเจสไลด์มาเลยมาช่องหนึ่งไอ้ยา135แต่เราไม่ซื้อเราไม่ซื้อ แต่จริงซื้อ83ได้แต่กูดูทรงแล้ววันนี้ปั่นน่าจะรุ่งกว่าเพราะว่าเราซื้อแล้วแม่งเหี้ยทุกไม้เลยนะเพราะฉะนั้นเราฝากความหวังกับด้านนอกดีกว่านี้ เอ้ย เอ้ย โอ้โหโอ้โหเป็นร้อย ไหลเป็นโจ๊ก โอ้นี่เข้าฟรียากเฉยดูดิ น้องโอเคน้องบังบับแม่บังไม่ถึง มี40โอ้นี่คำนวณไม่ดีเลยเว้ยเนาะ ไม่ใช่คำนวณไม่ดีวันนี้เข้าไม่เข้าฟรีเลย คำนวณอะโอเคอยู่แต่ก็ โอเคมาแล้ว มาดูที่ของฟรีจ่ายเปล่า นี่แน่เฮ้ยไอ้เหี้ยของฟรีมีกรอบพ่อมึงโอ้โหมาคนละตัว ไอ้ย่าจากสวยๆ3 บาทสุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย แม่ง แม่ง กรอบคู่เค3ไม่ลงเรียบร้อยว่าดูตรงอุ้ย โอ้โหไม่ได้กรอบเลยบ้าไปแล้วดู นี่ไม่ขึ้นกรอบไปเลยนะมึงดูดิ เนี่ย เอา ดูคิว3ตัวไอสัตว์ดู โอ้โหสุดยอด คือด้านในไม่ได้เน่าเล่นๆเลยนะวันนี้นะคือแบบเน่ามากใช้คำว่าเน่ามากเลยนะครับ ดู เอา20 A1 ได้ไหมโอ้โหยังได้สักดอกนึงอ่ะเนี่ยยังได้รอบเดียวมึงดู38นี่ก็ขาดทุนเบ็ด6ซื้อ450เนี่ย อุ้ยเนี่ยลายอย่างนี้ควรจะอยู่ด้านในป่ะครับ นะ เนี่ยลายแบบนี้ควรจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวกูจะให้โอกาสมึงอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายแล้วแหละวันนี้กูก็เบื่อแล้วนะ มาดูกัน สี่ไม้จะขาดทุนทุกไม้หรือเปล่าไม่แน่กูบอกมึงวันนี้กูดูทรงแล้ววันนี้ยู่ แต่กูอารมณ์เสียเนี่ยกูไม่รอแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เล่นแล้วครับ ไม่โอจริงดูดิ เอาเจ10มาตัวเดียวโดดๆทั้งกระดานมึงดูโอ้โห4 บาท สุดยอดสุดยอดเลย6 บาท ที่สุด ที่สุดเลยวันนี้ The best พี่บัง อุปชดโอ้ ยอม เหี้ยจริงเหี้ยจังเหี้ยเลยอ่ะ เติมเพิ่มมาหมดตูดแน่กูเชื่อกู โอ้โหบังเอ้ย เรียบร้อยอันนี้ ไม่เหมือนรอบที่แล้ว รอบนี้ตึงแบบตึงเลยพี่บังกูมาแบบเหี้ยทุกไม้เลยคือแบบวายไม่ขึ้นคู่เลยนะเอาไงไม่ใช่วายไม่ขึ้นคู่ไม่ขึ้นกรอบให้กูคำนวณเลยเหรอนะจริงๆขึ้นตัวหนึ่งคำนวณดอก 60-70ก็ถือว่าปกตินะแต่นี่คือแม่งกรอบก็ไม่ขึ้นขึ้นวายมาแม่งก็ไม่คำนวณแล้วมึงดูคำนวณแต่ละดอกแม่งส้นตีนมากนะครับนะ700แล้ว จริงๆเนี่ยอยากจะเพิ่มนะแต่กูสองจิตสองใจมากเลยมันไม่จ่าย5ไม้มันมีโอกาสที่ไม้ถัดไปจะจ่ายแต่ก็มีโอกาสที่จะโดนแดกสูงเหมือนกันเอาไงดี กำไรวันนี้ จะหมดแล้วเนี่ย สัก300ไหม bet สี่ได้สักไม้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเติมสัก300ก็ได้ลองซื้อ bet สี่ทิ้งสักไม้หนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเพิ่ม300ไม่น่าจะเห็นความต่างมากอ่ะแป๊บหนึ่งไหมครับ มา300ไม่ต้องพูดเยอะลุยเลย อ่ะกดโบก่อน ลุยได้5ตัวเหรอเมื่อกี้ดูไม่ทัน5ตัวโอเค ไม่ต้องหวังกำไรตอนนี้ขอทุนกูคืนเป็นพอ แม่นะคำนวณดีเฉยดู โอ้โหแต่ไม่มีกรอบ90ได้สัก700 800นี่กูเลิกแล้วกูยอมขาดทุนนิดหน่อย โอ้ถ้าอยู่ต่อมีหมดตูดแน่เชื่อกูดูจากทรงอุ้ย โอเคอ่ะยังได้เว้ยเฮ้ย โอเคโอ้50มีไว1ตัวไหมครับลุ้นเคลุ้นเค ไอ้ยาเคไม่มาถ้าเคมาเราอาจจะได้ free spin เพราะว่า scatter อาจจะสไลด์ให้อีกสักตัว แต่ไม่แน่ แต่วันนี้ไม่ขาดทุนแล้ว แต่ก็ไม่กำไรเหมือนกันกูดูทรงแล้วเนี่ย สุดยอด สุดเลยบางมึงสุดเลยวันนี้มึงสุดแล้วที่สุดเลย เอา AK ได้หมดบับ สุดยอดได้มา200โอ้โห10หมุนนะเนี่ยดู เอา เราไปใกล้สุดทางวันนี้1,000ก็ตาม step นะ บอกแล้วเติม300มาก็ยอมเจ็บตัวสักนิดนึงไม่เป็นไร อันนี้ไม่หวังกำไรเลยกูหวังทุนกูคืนเนี่ยจ่ายกูคืน1,000นี่กูแยกย้ายเลยกูบอกมึง เอา10ยังดียังดียังได้เจลโอ้โหแถวหลัง7 บาท จึ๊บ10คิวมาปั๊บ ปั๊บ ได้อันนี้อยู่อ่ะโอเคมีไม่มีเลย 10กรอบแม่งเว้นห่างคนละโยชน์เลยมึงดูโอ้โหเคดอกนี้ถ้าจริงเคลงดอกนี้น่าจะได้200-300นะมันเต็มกระดานอยู่อ่ะ ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว เอา สุดยอดเรียบร้อย ไม่พลิกจริง ถ้า10ไม่ขึ้นไม่พลิกเอา10ขึ้นก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าบับเข้าอ่ะ วาย2ตัวในเสือกอยู่แถวเดียวกันไหมครับปั๊บได้10 บาทมึงดู กูเห็นแล้วเหี้ย กูเห็นลายกูดูรู้เลยเหี้ยได้10 บาทแน่นอนไอสัตว์มึงดูแล้วด้านหลังแม่งอย่างสวยเนี่ยพอแม่งลายมาดีๆเห็นไหม เสือกขึ้น2แถวเนี่ย เป็ดจริงเอาไม่ถึง อ่ะ ได้มา200หมดไปแล้วไหมครับ อันนี้บังจัดกูเต็มแหนบเลยนะบังนะ ถ้าเคดอกเมื่อกี้ลงอาจจะพลิก แล้วก็ได้ทุนคืนกำไรไม่ต้องหวังเมื่อกี้ ไม่น่าจะถึงขนาดได้กำไรแต่เมื่อกี้น่าจะได้ทุนคืน น่าจะสัก ดูไม่ได้วายสัตว์มึงออก10มึงดูในกระดานมี10สักตัวไหม โอ้โห3แถวหน้านี่มี10สักตัวไหม โอ้โห เอา กูท้อรอเลยเนี่ยเอาจริงเนี่ยกูท้อรอแล้ว3ตัวไอ้เหี้ยมาโคตรบ่อย มามีอะไร เรียบร้อยบายบายแยกย้ายไอ้สัตว์ ได้กำไรไม้เดียวเมื่อกี้คือ200แล้วที่สำคัญวันนี้กูเข้าฟรีแล้วด้วยนะ ทำไมเข้าฟรีนี่คือเหี้ยมากเลยนะแม่งเข้าฟรีก็ยังเหี้ยขนาดนี้มึงคิดดูเอาแยกย้ายไหมครับ เอาเว้ย เหลืออยู่100ความหวังหมู่บ้านกับเบ็ด10เอาเจมาขวางไปแล้ว แต่เบ็ด10มันก็ได้ 7-80เหมือนกันนะเจได้ไหมไม่ได้ โอ้โห ไม่น่ามีพลิก ดูตรงแล้วดูจากการคำนวณแล้ว ลายไม่เอื้อเลยโอเค เอาโอ้ยังได้อีกเอา ดูที่ถึงไหมช่อง3โอ้โห13 บาท โอเค นอน แยกย้ายแต่โดยดีโอเควันนี้ไม่ไหวไหมครับนะไอ้เหี้ยวันนั้นกูว่ากูฟุก วันที่กูตาม FC มานั้นน่ะ ไอ้ที่จ่ายแต่วันนั้นเหมือนที่บอกก็คือมันจ่ายเจ้าจ่ายเจ้าจ่ายเจ้าอยู่ 4-5 ไม้ก่อนที่มันจะจ่ายนะวันนั้นเราได้กัน 3,000 กว่าโอ้แต่วันนี้คือแม่งโคตรเหี้ยเลยคือแม่งกรอบไม่ขึ้นวายคู่ไว้กูเลยขึ้นอยู่ไม่กี่รอบเองวันนี้นะและที่สำคัญคือวันนี้กูกำไรไม้เดียวกูซื้อไป5 ไม้4 ไม้ไม่รู้แล้วก็ได้ฟรีมาไม้หนึ่งเมื่อกี้ได้ฟรีมาก็ตีว่าขาดทุนนะเพราะเป็ด6แม่งจ่ายอยู่300นะอ่ะโอเคไหมครับนะสรุปหมดวันนี้กำไรแม่งเอ้ยอยู่ทั้งวัน ไม่น่าหาเรื่องเนี่ยพออยู่ทั้งวันแล้วแม่งก็เจ็บตัวประมาณนี้นะครับนะอ่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมเตอร์สวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ